ใครเคยลอกเอาชิ้นส่วนของด้านนอกขนมปังออก แล้วกินเฉพาะด้านในไหมคะ ใครเคยหมอขอรายงานตัวหน่อย จริง ๆ แล้วถ้าขนมปังมีเชื้อราขึ้นแล้ว มันไม่มีส่วนไหนที่เราจะกินได้เลยค่ะ เพราะว่ารอบๆขนมปังเนี่ยมันจะงอกเป็นกิ่งเหมือนดอกไม้ขึ้นมาแบบนี้ ตรงปลายมันจะเป็นตุ่ม แล้วมีสปอร์เหมือนดอกไม้ เอาไว้สืบพันธุ์ เรียกว่าสปริงเกียม ตรงปลายกิ่งนี้มันมีสปอร์นับพันอยู่ข้างบนหัวค่ะ แล้วมันก็พร้อมแพร่กระจายไปในอากาศ The Last of Us และถ้าเห็นกิ่งนี้แน่นอนข้างล่างก็จะเป็นตัวมันค่ะ ฝังลึกเข้าไปในขนมปัง เพราะงั้นควรทิ้งทั้งก้อนเลยค่ะอ่ะ แต่อย่าเพิ่งสงสัยนะว่าทำไมบลูชีสหรือว่ายาปฏิชีวนะที่ทำมาจากเชื้อราทำไมมันถึงกินได้ล่ะ เป็นเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่กินได้ค่ะ แต่ว่าตัวขนมปังที่เป็นแบบเนี้ยมันไม่ได้มีราชนิดเดียวค่ะ อาจจะมีชนิดที่กินได้ ชนิดที่เป็นพิษ ปนกันหลายๆชนิดมากๆ บอกไม่ได้เลยว่ามันจะอันตรายหรือเปล่า เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์มากที่จะสามารถขึ้นเป็นก้อนขยุกขยุยเป็นชุมชนของมัน